ครับสวัสดีครับพี่น้อง สู่คู่สู่คน มือนี้เป็นมือสันวันดีไปหาเห็ดครับ หาเห็ดกะลงทางว่าสัน ก็เจ้าว่าทากับว่าทารถ ไปบ่จักมองฮอดโคกและย่างบัดนี้ เบิ่งแน่นี่ จักได้บ่ได้เด้อบัดนี้ซื้อ โอ้ยนี่ เห็นแต่มอไซค์จอดหาเห็ด ปล่อยทีมงานไปแหละปูนเซลๆได้บ่ดูนี่ เคลียร์หาคือไก่นี่เนาะ <laughs> โอ้ ขึ้นผู้หน่อยนึงก็เมื่อยแล้วนี่ คูดสกี้ฮะ ฮะ คูดสกี้ฮะจุกเรีย
เอาหืมมันหน่วยกับกู
โอ้สนายหนู
เพื่อแรกที่ว่าพูดมันหน่วย
เอาคูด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 หา
ค่อยละเอามาใส่
มันอยู่ในเรือวะ เอาหาหาสักคูดละสะ คูดละคูดละ
ดูมันหน่วย
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เอฟ ซี เบิ่งในวิธีหาเห็ดนี่ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องนะครับ อย่าลืม
ยูทูบเบอร์มาแล้ว
ช่องสาระดีอีสาน
วันนี้ต้องแบ่งปันกันเด้อเงินน่ะ
แบ่งปันอะไรเงินไม่มีสักบาทเลยจ้า
แต่สมอง แต่ยูทูบเบอร์มาหาตาบิด
ยังไม่ผ่านเลย ขอผู้ติดตามอีกครับอย่าลืมกดติดตามช่วยกันแน่สะ ผู้ติดตามยังไม่ครบ ฝากติดตามให้นะเด้อพี่น้องเฮา ในวิถีชีวิตคนอีสานนี่ละไปหาเห็ด หาเห็ดเพาะยามเห็ดละโงกก็หาเห็ดละโงก เจ้าอยู่ไสมาแต่กรุงเทพบ่ <laughs> คนมาไกล <laughs> ฉันมาไกลเหลือเกินบ่ อย่าลืมกดติดตามช่องเฮาในเด้อ มื้อหน้าอาจสิได้พบพ้อกันอีกเพราะอยู่ใกล้ๆกันนี่ล่ะ คำกูดกันในกองใกล้ๆกันนี่ล่ะ สาระดีอีสานพาอีสานไปเบิ่งไปเฮ็ดแนวที่ดีๆไปหาเห็ด หลังจากแห่บั้งไฟกะ ไปหาเบิ่งคลิปก่อนๆน่ะ ขบวน แห่บั้งไฟ มานี่ก็ไปหาเห็ด เฮ้ยเฮามีกินข้าวก่อนบ่
จะพูดละค่ายนั่น โป๊ะโป๊ะโป๊ะ ใส่ความรุนแรง
ไปทางเลยอีไปทางเลยอีน่ะ
อันบ้านน่ะสัญญามันไม่จะไปฮอดแล้วบอก
ที่เลยมีจัก
แม่แกงโก้
ไปกินฟูกินข้าวซะก่อนยังไปนับก่อน
ไปเยอะอยู่ไปเยอะอยู่
กินข้าวก่อนยังไปน้ำ
ไม่ได้ฮอดเยอะอยู่กินข้าวกินข้าวบ่ฮอดอยู่
โอ้นี่นะมันนี่ดิ นี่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  นี่แน่ดินี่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 นึงนี่ นี่นี่ขาขาของลูกอยู่
เออ นี่นี่เม็ดมันกำลังเป็นซื้ออยู่นะโอ้ยฝนมีตกคือ
นี่ แม่กำลังไปซื้ออยู่ โอ้ยแม่เนี่ยมันนี่
พอฝนตกก็แล้วอ้ออีเด้อ
มันได้อยู่มันได้อยู่ หามันมันอ้อในนี้เนาะ
เอาแม่แม่แล้ว
น้อยๆอ่ะ อืมมันกุ้ย
มันเกิดยังไง แม่อีละนี่ซื้อมานี่ของฝนตกแล้ว
มันน้อยอยู่ ตกแล้วอ้อแล้วน่ะเป็นแล้วน่ะ
ผมเว้นเลย
ถมไว้ถมไว้
แม่นี่ซื้อมันลูกแม่นั่นนี่
แม่เนี่ยโน่ซื้อมัน
เออเออ แม่ไหนลูกนี่นี่นี่
นี่ได้อีเลยนี่
นี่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 ซื้อมันกำลังอันนี้
เอ้ยนี่ มา การเลยการเลยเอา เห็นแล้วบัดนี้เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว
แม่แม่ในตัวหูแม่คือนะไอ้ตุ๊ก
แม่นี่แม่นี่นี่
อืม
เอ้ย
นี่ได้เลยเด้โถมแล้ว
ได้เลยเด้ได้เลยเด้
พอดำแล้วมีจะถือ
<laughs>
ผมเป็นเดอร์เซอร์มันนี่น้อยหนึ่ง
โอ้มันออกแถวนี้เจ้า อืม
อ้าวบ่ฮู้ว่าเชื่ออยู่แล้วมีแต่
อืม แม่น่ะมันนี่
คือ
โอ
แม่ซื้อมันทมไว้ละ
้ โอ้มันออกมึงน้ำเนาน้ำอ่างๆเนาะมันเปีได้เนาะ มึงอื่นมันมีปีเด้ เห็นแล้ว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  น้ำทันแล้ว
อืม ไปสามสี่อย่างห้า
มันออกแถวนี้เจ้า
เนี่ยนี่นะนี่ลูกนกนี่นี่นี่
นี่
ไงนี่ไงโอ้เสือมัน้น่ะ
อู แม่นะมันนี่
เสือมันน้อยๆนึงมึงเนี่ยเสือมันน่ะ
โอ้ยเนาะ
อือเสือมันน่ะถมเว้นถมเว้นกันดิ นี่นี่ เฮ้ยถมมาดิเออ เอาฝนตกเยอะเลยอะไรย่างนะ
มันทำไม
เออฝนตกเยอะแล้วกัน ผมรู้อยู่แล้ว
อุปกรณ์การหาเห็ดนี่
เบื่อไง
บวงใหญ่บวงใหญ่โอ้หิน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 โอ้หินได้แล้วหินได้แล้ว
ใช่ตอนนี้นะ
นี่นี่นี่โอ้หินได้แล้วหินได้แล้วนี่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 โอ้ หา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  เธอเลย เห็นแต่ซื้อมัน เห็นแต่ซื้อมัน เห็นอยู่เห็นอยู่
นี่นี่ลูกนี่นี่นี่
อืม โอ้ โอ้
นี่นี่นี่ลายโน่นนี่นี่นี่
โหลายหน่วยแทมีแม่นะมันนี่ว้าว
นี่
นี่มันอยู่ในนี้ในนี้โอ้การเลยเหรอ
นี่นี่นี่
แม่หินก็เห็นนี่แหละ
นี่
แม่นะมันนี่อู้
ลุงนกทีมลุงนกทีม
อู้ อู้
นี่นะนี่นะ
แม่ดูมันนี่
แม่เสือมันน่ะไอ้ตุ๊กตุ้ยแม่น่ะมันน่ะเออเออลูกน้อยเอา
เนินแม่นี่ ลูกน้อยๆมันเนาะ ลูกน้อยมันหลาย
เสือมัน
ไปไปไปมามามาเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่นะนี่นะ
อือหูบางใหญ่หินได้ไม่ใหญ่เลย เออ ได้แล้วได้แล้ว มันอยู่แถวนี้นี่ มันไม่อยู่ไกล
ไก่
โอ้มันไม่เสือแน่นอนเลยตุ๊ก
ซื้อน้อยๆมันหลายแม่โอ
โห้
ย
จุ่มจุ่มเสือแน่นอนเลยไม่ได้
มันยังไม่ทันใหญ่หนู
นี่นะนี่นะ
โอ้หิน
โอ้อันนี้
อู้แม่หิน
นี่นะ
เน่ย
นี่นี่นี่ลุงนกนี่นี่
ได้หลายเลยแม่นี่จิบจิ้มอยู่นี่นี่ อืม
แม่บดที่เห็นเลย
อืม บดเห็นแล้วมันเห็นได้ เห็นบ่นี่ละเบ้อ
เรียกลุงนกขายที่โอ้
นี่นี่
อุ้ย อุ้ย
นี่นี่
นี่
น้อยแต่เนาะต้องฝนลงเสือแต่ละหือ
อืม คนลงซื้อเสร็จแล้วครับ
คือเวลาแถวนี้ต้องฝนลงเสือได้เสือ นี่ที่ลูก
อืม มันยังไม่ทันใหญ่มันทันใหญ่ มันใหญ่สักก้อน
มาดูนะเฮ้ย
น้อยหินเนาะ
โอ้ แล้วญาติกันแล้วพี่ เฮ้ย โอ้ยเสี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 ย
นี่หน้าบอกมาเห็นเลยล่ะ
โอ้ย
เนี่ยเขามาหน้าเลย
โอ้ ย คักแล้วคักแล้วคักแล้ว
ลุงนกลุงนกนี่นี่นี่
เห็นมองเลยโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้
โอ้ยโอ้ย
คักเด้คักเด้นี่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 เห็นบ่นี่นี่นี่
เป็นนายโย่ยแล้วคุณ
สามบ่นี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 ่เห็นอยู่นี่เห็นอยู่นี่
โยย
นี่อีกหน่วยหนึ่งนี่
มวยคุณนุ่งนุกเยอะ
เนี่ย
ขอสิหา
เห็นบ่เห็นบ่
วู้มีนาห้องเขาเลยว่ะ
เห็นบ่
นี่ก็คอย
เนี่ยเนี่ยก็ได้ว้าย
คอยข้านะผู้เดียวเขา
เอ้ย
เนาะ
เนี่ย เนี่ยได้แล้วได้แล้วพุ่นได้แล้ว
เฮ้ย
เออ
เอาเปรี้ยจังว่าได้เปรี้ยแม่
นี่นะโอ้
แม่โจ้ เ
เลยนะ
เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
จุ่มน้ำ
เนี่ยเนี่ยน่ามานี่แหละมันอยู่
นี่นะนี่นะ ไปแล้ว
ป้าดำไม่ห้าวเลยจะเลิกเขาห้องเลย
เห็นเพลประดามจะลุกแล้ว คือการไม่เห็นเพล
นี่น่ะ
เอาเฮ้ย
ได้ละ
เออ
เอ้ยแกะเขาน่ะงุบงิบอยังนี่เนาะ
แต่มันออกเนาะ
เจ้าของใช้ห้องได้รอบนึงเขาเลย
อยากเรียกอะไรยังไง ถ้าคือแรงเพื่อเฮ้ย
<laughs> บักหินคือหมานแท้
จับทองมันมา
อืม
เราชาวทุกวันเห็นเพลอ
<laughs> คูดหาเลยเนาะ
โอ้ยเนาะ มันจะกล้าใช้เป็นหมูเลยนะเฮ้ยนะเฮ้ย นี่นะ
นั่น
มันก็จะไปหาน้ำหินนะ
โอ้บักหินเก่งเถอะวะ
เห็นเฮ้ยยังไม่เห็นไร
เห็น ซอยแนวหิน
โอ้ยเจ้าเจ้าค่ะ
เจ้าเท่าเนาะหิน